สวัสดีค่ะ
อ้วนอะไม่เอาไม่ได้เหรออาย
คุณพี่ โอ้โห เงินเป็นฟ่อนเลย รู้ได้ยังไงคะว่าเอ่อ Xwing เปิดร้านวันนี้อะค่ะ
อ๋อพอดีเช็คใน Facebook อะค่ะ
สวัสดีค่ะ Xwing สาขา Campbell Street ไทยทาวน์เปิดบริการวันนี้แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ก่อนสี่โมงเย็นที่ไทยนะคะ
คุณน้องมาทำอะไรคะเนี่ย
โอนตัง
ทราบได้ไงคะว่าวันนี้ Xwing เปิดวันแรก
อ๋อ เป็นแฟนเพจ
นี่คือเก็บสะสมไว้หรือเปล่า แล้วรอวันเปิดร้านหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรทดีไหมคะวันนี้
เอาคูปองมาใช้คูปองเพิ่ม rate
เลยได้ rate ดีกว่าปกติด้วยเนาะ
สี่เจ็ด
เหรียญนะคะและเซ็นชื่อค่ะ ก่อนสี่โมงที่ไทยค่ะ ขอบคุณ
สี่โมงค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ดีคะ
สองพัน
สองพันเหรียญนะคะ
สวัสดีค่ะ มาโอนเงินที่ Xwing นี่เป็นสมาชิกและอยู่แล้วหรือเปล่าคะ ก็เลยไม่ต้องเขียนกรอกใบสมัครใหม่เนาะ เร็วกว่า ทราบได้ไงคะว่า Xwing เปิดวันแรก
ตามอยู่ค่ะ แล้วก็พูดกันในร้านอยู่ค่ะ
แสดงว่า Xwing เป็นที่กล่าวถึงของทุกที่เลยเนาะ
ทุกคนรอคอยอยู่นะ สวัสดีค่ะ คุณน้องเป็นสมาชิกหรือเปล่าคะ ทราบได้ยังไงคะว่า Xwing เปิดวันนี้ค่ะ
พอดีพี่เขามาก่อน
พี่คนหนึ่งเขามาโอนแล้วก็บอกน้องว่าให้มาใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ Xwing โอนเงินกลับไทยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์สาขา Pitt Street เปิดให้บริการแล้วนะคะ
สมัยวันนี้เปิดวันแรกก็เลย
แล้วอันนี้ที่สะสมมาหรือเปล่าคะ แล้วก็ตั้งใจจะมาโอนวันในวันเปิดร้าน Xwing วันแรกป่ะคะ
โอ้ สะสมมาขนาดนั้นเลย ทำหน้าสวยไหมน้องหญิง
สวยก็ไม่ได้หรอกค่ะ
เอ๊ะวันนี้รู้สึกหน้าตายิ้มแย้มเป็นพิเศษนี่รอวัน Xwing เปิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ รอ rate ดีเลย ได้ rate เยอะด้วย